ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ
ຕຽມຊີ້ນເຮັດມາເຟຍ
ມື້ນີ້ມື້ ມື້ບຸນເນາະ
ກະກຽມ
ມີກະກຽມ ມີຊີ້ນງົວ ແລ້ວກໍມີນ້ຳແກງເຂົ້າປຸ້ນ ນີ້ຄືນ້ຳແກງເນາະ ນ້ຳແກງເຂົ້າປຸ້ນ ກະກຽມ ບຸນ ຈະຕົ້ມຊີ້ນ ຕົ້ມຊີ້ນ
ກະກຽມມາເຟຍ
ປີນີ້ເອົາບໍ່ຫຼາຍຊີ້ນ ປີນີ້ເອົາເທົ່າໃດຫະ
ລ້ານຫ້າ
ເອົາຊີ້ນລ້ານຫ້າເນາະ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ປີກາຍນີ້ສອງລ້ານ ປີນີ້ລ້ານຫ້າ ກະກຽມ ຈວດພີ່ນ້ອງ ດຽວຈະພາລົງໄປ ໄປເບິ່ງວັດເນາະ ເຂົາກະກຽມມີวงดนตรีมา ไปไปวัดไป ไปวะ
ไป
ขึ้นรถเลยเร็ว ขึ้นรถไว้ไว้
ไปวัด
สิไปยังไปวัดฮะ
ตักตักตักไปวงดนตรีดนตรี
วง ดนตรี
เออ
ไปยังอีก
แล้วก็ขี่สไลเดอร์
ขี่สไลเดอร์
เออ
เงินน่ะสาย
ซื้อกิน
สิกินนำ
เออ
เออน้อยได้สายไปยัง
ไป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 มาให้ตาทอง
เออ
ซื้อซื้อซื้อว่าว่าว่ารักดังชื่อ
ซื้อหยัง
ซื้อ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 
บักพร้าว โอ้ซื้อบักพร้าว ไปมารอเบิ่งวัดเนาะ มื้ออื่นบุญ ไปรอเบิ่งที่ห้างขายเครื่องเนาะ แล้วก็มี วงดนตรีที่กำลังตั้ง วงดนตรีพาลูกชายมาเลาะซื้อเครื่อง ซื้อขนม เนาะ ซื้อขนม เครื่องเล่น ตัวนี้คือวงดนตรีเนาะ ดนตรีกำลังสิตั้งวงมื้ออื่น มื้ออื่นตั้งวงดนตรีเนาะ ตอนแลง นี่ยังกะเกียมเครื่อง ร้านขายเครื่อง สัตว์ปุ่มเป้า คือเป็นที่ไว้ตั้งหมอลำเลืองมื้ออื่นเนาะ ตอนนี้หมอลำเลืองมื้ออื่นมาก็สิตั้งนี่เนาะ หลังจากมาฮอดแล้วก็สิตั้ง ตัวนี้เป็นพื้นที่ตั้งหมอลำเลือง ข้างล่างเป็นลำวง
เฮ้ยหมูไฟ
ตัวนี้เป็นหอแจก อยู่คนละภาค คนละภาค หอแจก ข้างล่างเป็นลำวง ข้างหน้าเป็นหมอลำเลืองเนาะ มื้ออื่นเรามาเบิ่งนำกัน
ดำดำไอ้ทำไม่
มาเบิ่ง ลำวงเนาะ วงดนตรี หมอลำเลือง ตั้งเวทีเรียบร้อยเนาะหมอลำเลือง มื้อแลงเนาะเจอกันวงหมอลำเลือง วงดาวเมืองใต้ เสียหน้าฮ้านมื้อแลง ทางนี้หมอลำเลืองบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรำวง รำวงรำวง ดงหมากน้อยมีไส้
ขึ้นเลยแจ้งหมดแล้วยังนับเอาเงิน
ลาน้อยตำบักหุ่ง โอ่ง ร้านโอ่ง ปืน เสียงดวง ตีเหล้า หมอลำเลืองกำลังลองเครื่อง ลำเลืองกำลังขึ้นฉากว่าซั่น ไปแล้วไปแล้วสามแม่ลูกไปแล้ว โอ้คนหลายเป็นหลาย เท่าไหร่ก่อน
สองแสนห้า โอ้สองแสนห้า
โอ้
ตอนนี้แสนแปด
ซื้อของเรียนซื้อของเรียนแล้ว มันใหญ่พวกลูก เอาตัวน้อยๆ ได้ดาบได้ได้ดาบแล้ว วงดนตรีดังเป็นดังเลย ได้แล้วได้แล้ว ว่าทันได้ไปแล้วโอ้คนหลายเป็นหลาย เบียร์กลางหนึ่งแปดแสนแปดแสน ยกยกยก
Everybody, put your One, two, one, two, one, two, three, let's go. Yo, yo.
สิบ่เว้าหลายยายห่าง
โอ้ลำเลืองลำเลือง
อีแม่อีพอ
พี่น้องนั่งเบิ่งลำเลือง
เขาลำเรื่อง อันสมมติงามในเรื่องบ่เคยใจสิไผกล่าว
เอานั่นทางเบื้องนี้แม่นลำเลือง
สาวอำพรนามสื่อขะดอยอยู่ในเรื่องทาแสดง อันยังมีแต่พอส่วนแม่ก็ได้ลมเสียหายตายเสียจากตั้งแต่เสียพนมยังน้อยๆแต่ก็ยังมีน้องอีกอยู่สองคนก็ชื่อว่าสุขสาครกับขันธลี แต่ก็มีเอื้อยอีกผู้หนึงก็ชื่อว่าเอื้อยเปียวก็อยู่กันมามีสี่คนห้าคนกับพอขอบใจเด้อผู้บ่าว
ลำเลืองคนหลายหลาย
โดย เจ้าหน่อยสิจัดเพลงให้อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเมื่อนอนป่าเด้อ อีพ่อก็อยู่ผู้เดียวมาหลายป่าหลาปีแล้วขึ้นไปขึ้นมาไกลอีตนอีพ่ออยู่แต่กับลูกก็สิเอาเมียใหม่ก็อยากบ่ถูกใจลูกก็เป็นผู้เบาเป็นผู้เบาลูกติดลูกติดกับลูกติดหลายแท่หลายว่าเป็นไงเอ้ยลูกสามคนสี่กับเอื้อยเปียว ห้ากับพ่อหอยอีกเอาเป็นจะได้กะยาเชื่อนะเอื้อยเปียวขึ้นไปหาอีพ่อบางที่อีพ่อสิแตงไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ ว่าไป
พ่อใหญ่มีตีกองประสุม ชาวบ้านเข้ามาสุมนุม เข้ามาประสุมอยู่บ้านพ่อใหญ่ดี ทางการเขาสั่งมาว่าเด็กน้อยเกิดมาให้กินนมวัว นมเมียป่าไว้ให้ผัวลูกดูดนมวัวผัวดูดนมเมีย
จากเพลงอีหยัง
คนฟังก็มีแต่คนอ้วนอ้วน หมอลำก็มีแต่คนจ่อยจ่อยสิอ้วนสิจ่อยก็มีหน่อยคือกันโอ้ย โอ้ยจะไรจะสั่งแต่ว่าคือบ้านคือเมืองเขา
โอ้ย ผู้ใดแต่งให้เจ้าเอื้อย
หัวหน้าแหละ
อาจารย์หมอนไส้ดิ
อาจารย์หมอนไส้แหละแตงโพแตงโพย
ว้าย จะเป็นสารแต่งก่อนให้เอื้อยค่อยม่วน
เออ
เอื้อยเอื้อย
เอาละ
หลายหลายคนเบิ่ง
มามื้อนี้คืองามแต่เอื้อยเจ้าพ่อลูก
ลำเรื่อง
โอ้ยบ่งามจังไหนกูลุกตั้งแต่ก่อนหมู่กูแต่งโตตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่สี่โมง
สวย มันน้องเอิ้นหาคือมิจิดีอยู่
มิแต่ว่าของกูยังพานอนยังกะยากูร่ำก่อนลาบาท
โอ้ย เอาเอาล่ำสิฟัง
โอ้ ย เสียงอันตราย ผีตื่นร่างเอกตัวจริงเสียงจริงมากหลายๆบาทสิ อยากกะยาหรอก จังว่ายังว่าจับแทงหัวเกาตะเยกก็ดีโคตรอีดีก็ยังว่า อะไร
ลองกูไก่ลองกูไก่
ถ้าแนวอื่นเตะสิได้หลายกว่านั้นได้เอื้อย
ว่าก็ยังว่า
เออ
อีหยังก็
จะเหี่ยวสติ
เออ
ล้างจ้าจ้าก็ได้
เอาเอามือนี้มึงเกิดกูมาสิไปใส่มาใส่มือนี้
เอา เจ้าหันนะเอื้อยพอเฮาหันก็อยู่มาตั้งเฮานี่จนสิได้เศร้าสามสิบปีแล้วอีพ่อกับบ่มีเมียแต่ที่โตดแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ยอย่าสิว่าเอาหลายบอกให้เอาเมียยักแต่ก็ว่าบ่เอายานแต่บ่ถือลูกถือเต้าพ่อมึงนั่นสู
เราก็ดีแต่ว่าอี
กูลองคิดอยู่กูว่าว่ากูว่ากูยังหมดกูบ่กูบ่ทันได้มีผัวเลยกูว่า
เก้า
อีพ่อเราก็ดีเนี่ยเนาะอีตนลูกอีตนเต้า
กูว่าสิเอากับเราซ้ำซะให้มันแล้วไป
หลายหลายพี่น้อง
เอาแค่จับมา
เอาแบบ เอาน้อยใจไว้น้อยเอื้อยเด้อผู้บ่าว ใจไว้ทา
คนหลายหลาย
พ่อแจ้งแจ้งแล้วบ่เข้าใจเด้
กินเหล้ามาให้กินเบียร์
ลงระวงระวง ระวงคนเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย ดอกฟ้าเอ้
เศร้าเตยเศร้าเตยเลย
ย ฟ้า ห้องเฮา
กินเบียร์ กินเบียร์ถ้าถ้าเสียอาหาร
ทุกเช้าคำยังหวนหา ลาตัวอี
เตยเตยเตยยำเตยแล้ว
คือยังบ่เป็นคือเก่า ตั้งแต่เริ่มข่าว อายก็คือเก่าคือดัง ข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับคือบ่บอกนาง อายเป็นน้ำยาง คือจังจมนี้จมนาง อาก็ยังทำ นอกนั้นก็เป็นคือกัน สิกินสิว่าสิบาย แล้วแต่อายเท่านั้น.